สองหนึ่งไป
แอ๊ดเทวดาครับ
ตึงตึงแล้ว
จะเบิดทันแล้ว
ไปอีกแล้วรอด งามงาม
พลาดแล้วพลาดเลยครับแอ๊ดเทวดา
อ่ะทางนายแทนรับต่อในด้วยแทนฟังนั้น ครับผม
เปลี่ยนมุมก็แล้วเปลี่ยนองศาก็แล้วครับลำเหมือนเดิม รอดยากครับวันนี้ ราคาสี่เจ็ดโอ้ย ลำบากครับลำบาก
ลำโตไปสะดุดนะครับลำดาบพี่น้อง
สุดยอด
ตามที่พี่น้องเห็นน้ำกันนั่นแหละนั่น
ตอนนี้แปลนเอเติร์ดนะครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับแอดเทวดา
หัวไปยังบ่แยกบ่เปิดนะครับ